ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3TV เอาไว้เลย
เริ่มต้นด้วยเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ เรื่องสืบเนื่องนะคะเป็นเรื่องแรกที่ทางคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบอนุมัติที่จะเยียวยากลุ่มประชาชนที่เราเรียกว่ากลุ่มผู้เปราะบาง ซึ่งประกอบด้วย 3 กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มเด็กเล็กตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ขวบในครอบครัวที่ มีเป็นผู้มีรายได้น้อยนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 2 ก็คือผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ได้รับบัตรสวัสดิการ ผู้สูงอายุอยู่แล้ว แล้วก็กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มผู้พิการ ที่ได้รับบัตรเบี้ยยังชีพผู้พิการ ซึ่งกลุ่มผู้สูงอายุกับกลุ่มเบี้ยผู้พิการนี้เนี่ยได้ย้ำไปแล้วว่าจะต้องเป็นกลุ่มที่ไม่เคยได้รับการเยียวยาเงินเยียวยา 5,000 บาท ทีนี้ใน การอนุมัติในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราอนุมัติที่จะเยียวยาเดือนละ 1,000 บาท 3 เดือนที่จะจ่ายให้ตั้งแต่ พฤษภาคม มิถุนาคม แล้วก็กรกฎาคมนะคะ แต่เนื่องด้วยมันมีระเบียบของกรมบัญชีกลางที่ทำให้การโอนเงินไปสู่กลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยไม่ตรงตามเป้าก็คือ ตอนนี้มันก็สิ้นเดือนมิถุนาแล้วนะคะ ทางคณะกรรมการพิจารณาเงินกู้เนี่ยก็ได้พิจารณาในการรูปแบบในการจ่ายเงินก็คือจะจ่ายให้ในเดือนกรกฎาคมนี้ทีเดียวเลย 3,000 บาทนะคะ ก็ขอให้ท่านรู้สึกหลายท่านกังวลใจในเรื่องนี้ก็ขอให้สบายใจนะคะว่าจะจ่ายให้กับกลุ่มเปราะบางแน่นอนในเดือนกรกฎาคมนี้ 3,000 บาทค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็ยังคง เป็นของกระทรวงพัฒนาสังคมนะคะ ที่จะเป็นการดูแลกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ณเวลานี้เนี่ยได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด ไม่ว่าจะเป็นตกงานรายได้น้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีข้อจำกัดในเรื่องรายได้เนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือ ในเรื่องของที่อยู่อาศัยว่าจะหาเงินมา ชำระค่าเช่าบ้านหรือจะหาบ้านเช่าในราคาถูกได้อย่างไร แล้วก็จะมองไปในระยะยาว เพราะฉะนั้นวันนี้ทาง กระทรวงพัฒนาสังคมโดยการเคหะแห่งชาติเนี่ยก็ได้นำโครงการบ้านเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อยมานำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งทางครม.ก็รับทราบในโครงการนี้ค่ะ โครงการบ้านเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อยเนี่ยก็เป็นไปตามแผนแม่บทการพัฒนาที่อยู่อาศัยระยะ 20 ปี ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 ถึง 2579 ภายใต้วิสัยทัศน์คนไทยทุกคนมีที่อยู่อาศัยทั่วทั่วและมีคุณภาพชีวิตที่ดีในปี 2579 แล้วก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ต้องเผชิญกับภาวะยากลำบากในช่วงไวรัส โคโรนา 2019 นี้นะคะ โครงการนี้เนี่ย เป้าประสงค์ก็คือต้องการที่จะสร้างความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยให้กับประชาชน ที่เราเรียกว่ากลุ่มผู้มีรายได้น้อยเนี่ยก็จะครอบคลุมถึงข้าราชการที่มีรายได้น้อย บุคคลธรรมดาทั่วไป ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ข้าราชการอาเษียณเกษียณนะคะ นอกจากจะเป็นการสร้างความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยแล้วเนี่ยโครงการนี้เนี่ยยังต้องการที่จะทำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันที่ 28 กรกฎาคมของทุกปี โครงการบ้านเช่านี้เนี่ยมีเป้าหมายที่จะสร้างบ้านเช่าจำนวน 100,000 หลังในพื้นที่กรุงเทพมหานครและทั่วประเทศโดยใช้พื้นที่ของการเคหะแห่งชาติที่มีอยู่แล้วนะคะ ระยะเวลาการดำเนินการเนี่ย 5 ปี นับตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2568 โดยตั้งเป้าไว้ว่าในเดือนกรกฎาคมของทุกๆปีเนี่ยจะมีผู้ที่มีรายได้น้อยเนี่ยมีบ้านอยู่อาศัยเพิ่มขึ้นปีละ 20,000 ครอบครัว ก็คือนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีหน้าก็จะเสร็จปีละ 20,000 หลัง แล้วก็ทำจนครบ 100,000 หลังนะคะ เพราะฉะนั้นในปี 2568 กรกฎาคม 2568 เนี่ยจะมีผู้มีรายได้น้อยที่มีที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นรวมทั้งสิ้น 100,000 ครอบครัวค่ะ โครงการนี้ เรียกว่าสำหรับถ้ากระทรวงพัฒนาสังคมโดยการเคหะเนี่ยไปคำนวณอัตรา น้อยเนี่ยต้องเสียค่าเช่าเนี่ย ที่แพงอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นบ้านเช่าเนี่ยจะสามารถประหยัด ค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าเช่าบ้านเนี่ยได้ประมาณเดือนละ 1,500 บาทนะคะ แล้วก็โครงการนี้เนี่ยไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินเป็นการดำเนินโครงการของการเคหะแห่งชาติก็จะใช้การกู้เงินจากธนาคารของรัฐค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นโครงการที่นอกจากจะสร้างในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็จะมีกระจายอยู่ทั่วประเทศ โดยจะผลที่จะตามมาทางอ้อมด้วยก็คือนำไปสู่การจ้างงาน เพราะว่าจะใช้แรงงานในท้องถิ่นเป็นผู้สร้างโครงการนี้ แล้วก็ลักษณะบ้านที่สร้างเนี่ยเป็นแบบง่ายๆนะคะ สร้างเสร็จเร็ว เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าในแต่ละปีจะมี บ้านให้ผู้มีรายได้น้อยเพิ่มขึ้นปีละ 20,000 หลังค่ะ ตัวเลขไม่ได้นำเข้าเสนอครม.นะคะ ต้องเป็นแผนของการเคหะแห่งชาติ แต่ว่าประมาณการอันนี้เป็นการสอบถามนอกรอบว่าน่าจะใช้ประมาณ 10,000 ล้านนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นโครงการที่ทยอย ดำเนินการสร้าง ก็คงจะต้องมี การเคหะก็จะต้องมีแผนการกู้เงิน ออกมาอีกที วันนี้ไม่ได้มีการรายงานเข้าครม.ค่ะ เพราะว่าโครงการนี้เป็นอำนาจของการเคหะแห่งชาติทำได้เลย แต่ว่ามารายงานครม.ให้รับทราบ ไม่เกี่ยวค่ะ อันนี้เป็นแผนในอนาคต ก็เดี๋ยวให้ ส่งมาในไลน์ก็ได้ค่ะ คือตอนนี้ก็คือเปิดกว้างซึ่งเดี๋ยวเมื่อโครงการนี้เริ่มดำเนินการแล้วจะเปิดให้ผู้สนใจจองเนี่ยก็คงจะมีเกณฑ์ชัดๆออกมา แต่ว่าวันนี้ก็คือให้ประชาชนทั่วไปข้าราชการทุกคนนะคะที่อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นผู้มีรายได้น้อย แต่ว่าเท่าไหร่นั้นเดี๋ยว เมื่อจะเปิดให้เช่าก็คงจะมีรายละเอียดมาประกาศให้ทราบจากการเคหะแห่งชาตินะคะ ได้ค่ะ ค่ะ ทุกคนเลยค่ะที่เป็นผู้มีรายได้น้อย และที่เรียนไปแล้วว่าการเคหะเนี่ยเขาได้ไป สำรวจมาว่าผู้มีรายได้น้อยที่เป็นอย่างเช่นข้าราชการเนี่ยทุกวันนี้ต้องจ่ายค่าเช่าเดือนละเท่าไหร่เนี่ยถ้ามาเทียบกับบ้านในขนาดเท่ากันสถานที่อยู่ในแอเรียที่เปรียบเทียบกันได้เนี่ยโครงการนี้เนี่ยจะช่วยประหยัดเงินไปได้เดือนละ 1,500 บาท คือถูกกว่า ที่ต้องจ่ายอยู่ทุกวันนี้ค่ะ วันนี้ยังไม่ได้เอาเข้ายังไม่ได้เอามารายงานครม.ทราบอะค่ะ คืออย่างที่บอกไปว่าเมื่อโครงการจะเปิดให้มีการจองก็คงจะประกาศเกณฑ์ออกมาอีกทีหนึ่งอะค่ะ
รองผู้ว่าครับ รองว่าครับวันนี้มีข้อมูลครับเรื่องระบบเก็บเงินมอเตอร์เวย์มอเตอร์บัส
ไม่มีค่ะ
ไม่เข้า
ไม่ได้เข้าค่ะ แต่ว่าก็มีการพูดกันในที่ประชุมนะคะว่าในอนาคตเนี่ยก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนการเก็บเงินค่าทางด่วน ว่าจะต้องเป็นระบบแบบกล้องยิงไปเหมือนต่างประเทศ หมายถึงว่าการเก็บเงินของ ด่านเก็บเงินจะไม่มีด่านแล้วอะไรเงี้ยในอนาคตมีพูดเรื่องนี้ในที่ประชุมค่ะ อะไรนะคะ อ๋อไม่ได้ อ๋อไม่ค่ะก็คือบุคคลที่เป็นก็เขียนลงไปในประกาศนั้นว่ามีใครบ้าง ก็แต่เดิมร่างแต่เดิมทีก็ มีอยู่แล้วอะค่ะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3TV ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3TV ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3TV นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3TV เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3TV เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3TV เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ